คุณคิดว่านักเตะเคี้ยวหมากฝรั่งในตอนแข่งเพราะอะไรที่แน่ๆเขาคงไม่สนใจเรื่องปากหอมตอนแข่งหรอกจริงไหมแต่เหตุผลที่เขาเคี้ยวก็คือการลดความกดดันแล้วคุณเคยเจอไหมว่ารู้อยู่เต็มอกว่าตัวเองทำได้ฝึกมาไม่รู้กี่รอบท่องมาไม่รู้กี่ทีแต่พออยู่ในสถานการณ์จริงมือมันกลับไม่ขยับเพราะความกดดันมันเข้ามาเต็มหัวลืมหมดแล้วมันก็ช็อตเลยแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าจะจัดการมันยังไงและไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่เป็นนะภายในสนามฟุตบอลมันก็เหมือนกันนักเตะระดับโลกไม่ใช่คนที่เก่งกว่าทุกคนในสนามหรอกแต่คือคนที่ยังกล้าเล่นได้เหมือนเดิมแม้รู้ว่าคนทั้งสนามกำลังจับตาดูคุณอยู่ถ้าคุณดูบอลจริงๆอ่ะคุณจะรู้ว่านักเตะบางคนเนี่ยหายไปจากเกมตั้งแต่นาทีแรกๆไม่ใช่เพราะเขาบาดเจ็บไม่ใช่เพราะว่าไม่ฟิตหรือว่าโดนแท็กติกอุ้มไปก่อนอื่นเราต้องเข้าใจให้ชัดเจนก่อนว่าความกดดันเนี่ยมันไม่ใช่ศัตรูของเรามันไม่ใช่ความเลวร้ายที่เราต้องหนีแต่มันคือของแถมจากสิ่งที่เรารู้ว่ามีค่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าคุณไม่แคร์หรือไม่สนใจอะไรเลยคุณจะไม่มีวันได้รู้จักความกดดันคุณไม่เคยกดดันเรื่องที่คุณไม่แคร์คุณไม่เคยเครียดกับสิ่งที่มันไม่ใช่ของคุณคนที่ทำงานแบบหมด passion น่ะต่อให้เจอปัญหาแค่ไหนเขาก็ไม่สนใจแล้วก็เดินผ่านไปเพราะเขารู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ของเขาอยู่แล้วแต่ถ้าคุณรักในสิ่งที่ทำฝันถึงมันนอนคิดถึงมันตื่นมาอยากให้มันดีแล้วเมื่อไหร่ที่มันเริ่มสั่นคลอนคุณก็จะรู้สึกเจ็บและความเจ็บนั่นแหละก็คือความกดดันเอาจริงความกดดันมันก็คือสิ่งที่เรากำลังยืนยันกับโลกว่าสิ่งเนี้ยมันสำคัญกับเราเราถึงรู้สึกกลัวที่จะเสียมันไปและยิ่งคุณรู้สึกว่าคุณออกแบบชีวิตนี้ด้วยตัวเองคุณก็จะกดดันมากขึ้นเพราะคุณไม่มีใครให้โทษอีกแล้วนอกจากตัวเองแล้วพอเราเริ่มโทษใครไม่ได้เสียงในหัวมันก็เริ่มดังขึ้นทั้งเสียงคาดหวังเสียงเปรียบเทียบและสิ่งที่ถามเราซ้ำๆทุกวันว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีวะแล้วมันก็เป็นแบบนั้นอยู่เงียบๆจนบางวันน่ะสมองมันก็เหนื่อยโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วถ้าใครอยากดูต่อคลิปเต็มอยู่ด้านล่างกดไปดูได้เลย